สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆยามบ่ายวันนี้นะครับ พอดีวันนี้ไม่ได้ไปไหนก็เลย นะครับ เปิดเซฟเอา นะครับ พระหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเขาเรียกพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมี นะครับ อย่างองค์ที่เพื่อนๆพี่ๆดูอยู่นี้นี่เขาเรียกเป็นพิมพ์ A หรือพิมพ์หน้าใหญ่เลย นะครับ จุดสังเกตดูง่ายๆนะครับ พระพิมพ์นี้ หน้าท่านจะร่ำนะครับอ้วนนะครับ หน้าใหญ่นะครับ แล้วรัศมีกว่างนี้ จะชัดจะค่อนข้างชัดนะครับ แล้วรอยเดือดเนี่ยจะมีน้อย นะครับ แต่ถ้ามีรอยเดือดเยอะๆขึ้นมาอีกก็จะตื้นก็จะทำให้พระตื้นขึ้นมาอีก อันนี้ถือว่าเป็นบล็อกแรกๆนะครับ รอยเดือดน้อยนะครับ รุ่นนี้ต้องจำแม่พิมพ์ให้แม่นๆจำเนื้อหาวันนะ จำลักษณะการเดือดของโลหะให้ดี นะครับ มีเก๊ออกมาหลายฝีมือ หลายเวอร์ชั่นหลาย โหหลายฝีมือก็แล้วกันนะครับ ต้องจำลักษณะ พิมพ์ทรงของหน้าจำลักษณะเนื้อ นะครับจำลักษณะรอยตะไบนะครับ รอยตะไบนี่ก็สำคัญนะฮะ รอยตะไบนี่จะต้องค่อนข้างจะเป็นเบอร์ที่ค่อนข้างละเอียดหน่อย และก็เป็นงานเก็บตะไบที่ค่อนข้างจะพิถีพิถัน นะครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ย รอยตะไบท่านจะค่อนข้างตะไบด้วยความพิถีพิถันและเรียบร้อย นะครับ เป็นงานตะไบค่อนข้างจะเรียบร้อยเลย นะครับ อย่างองค์นี้เป็นพระที่ดูง่ายดีนะครับ แม้จะทั้ง แม้ว่าจะใช้มา พอสมควรนะครับ แต่ยังมีหน้ามีตาลายๆ นะครับ ถ้าสวยๆองค์หนึ่ง 2-3 ล้านนะทำเป็นเล่นไปนะครับ ถ้าสวยปิ๊งๆมานะผมซื้อนะ2 ล้าน นะครับ อย่างนี้สภาพนี้ใช้มาสึกหน่อย ผมก็ยังเช่ามาหลายๆแสนเลย นะครับ อันนี้เขาเรียกพิมพ์ประภามณฑล นะครับ ข้างรัศมีบล็อก A นะครับ แล้วพิมพ์เนี้ยผมก็ได้มาหลายองค์ ส่วนมากถ้าเป็นหน้าใหญ่เนี่ย เนื้อท่านจะออกจะแบบ เป็นลาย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 ยิบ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 อย่างนี้หน่อยนี่อย่างนี้นี่จำเนื้อไว้ ผมได้มาหลายองค์แล้ว ถ้าเป็นหน้าใหญ่ทีไรนะครับ เนื้อท่านจะเป็นยิบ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 ลาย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 อย่างนี้ทุกองค์ ซึ่งเก๊ไม่เหมือนเก๊ทำไม่ได้ด้วย จงใจเทยังไงยังไงก็ไม่เหมือน นะครับ แล้วรอยเดือดนี่ก็เป็นรอยเดือดที่ เป็นจุดสำคัญอีกเหมือนกัน เก๊นี่พยายามถอดรอยเดือดมาให้คมๆมันก็ เก๊มันก็ถอดมาเวอร์ไปคมเกินไป เก๊สมัยก่อนก็ถอดมาเบอร์ไปมันโหมัน หาจุดลงตัวยากนะครับ เพราะฉะนั้นก็พระเก๊ก็เดี๋ยวนี้พยายามพัฒนาฝีมือ นะครับ ให้เท่าทันเพราะองค์หนึ่งเป็นล้านนะครับ นะอย่างเงี้ยเนื้อถ้าเป็นยิบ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 ลาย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 อย่างเงี้ยถ้าเป็นบล็อกหน้าใหญ่ผมได้มาหลายองค์แล้วเป็นอย่างนี้ได้มาเอาว่า10องค์ต้องมี 7-8 องค์ต้องเป็นนะครับ นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับใครมีนะครับพระยอดนิยมนะครับ ผมเฉินปากน้ายินดีรับเช่าถึงบ้าน นะครับ เบอร์ 081 นะครับ 341 8846 นะครับ แล้วก็เบอร์ 091 นะครับ 727 1991 นะครับ มีวัดระฆังวัดบางขุนพรหมวัดเกตชัยโย หรือพระยอดนิยมทุกชนิดเนี่ยนะครับ ขอให้ตั้งใจปล่อย ผมยินดีรับเช่าถึงบ้านนะครับ ส่งรูปพร้อมแอดไลน์มาได้เลย นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนเดี๋ยวผมมีอะไรดีๆ ใหม่ๆ ก็จะมารีวิวมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชม นะครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ